สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ โค้ชนกนงลักษณ์นะคะ กลับมาพบกับคุณคุณอีกครั้งหนึ่งกับโปรเจกต์หนึ่งร้อยวัน หนึ่งร้อย เคล็ดลับสู่ความสุขความสำเร็จแบบสุดๆนะคะ เคล็ดลับของเราในวันนี้มาถึงข้อที่ หกสิบสอง แล้วนะคะ เราช่างโชคดีจริงๆที่เดินทางมาร่วมกันจนถึงข้อที่ หกสิบสอง แล้วนะคะ และโค้ชนกก็อยู่กับคุณในช่อง YouTube นะคะ YouTube Channel โค้ชนกนงลักษณ์นะคะอ่าในวันนี้เคล็ดลับข้อที่ หกสิบสอง คุณเคยไหมคะ ที่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งซ้ำๆกันเป็นเวลานาน ทำเหมือนเป็นงานรูทีน คุณกำลังทำงานรูทีนหรือทำอะไรซ้ำๆเดิมอยู่หรือเปล่าคะ คุณรู้สึกยังไงกับมันบ้างคะ แล้วคุณรู้สึกอย่างไรกับตัวเองบ้างคะ ที่คุณทำงานซ้ำๆเดิม ทำสิ่งเดิมซ้ำๆเป็นเวลานาน อ่า สมัยโค้ชนกทำงานประจำอะค่ะ มันก็จะมีแบบสอบถามมาถามนะคะ ว่าคุณไม่ชอบงานแบบไหน โค้ชนกอะค่ะ ติ๊กลงไปโดยไม่ต้องคิดเลยนะคะ หรือถ้าเขียนก็เขียนลงไปโดยไม่ต้องคิดเลย ก็คือไม่ชอบทำงานที่ซ้ำเดิมซ้ำๆนะคะ หรือที่เราเรียกว่างานรูทีนนั่นเองนะคะ คุณล่ะคะ เป็นแบบเดียวกันหรือเปล่า แล้วคุณรู้ไหมคะ ว่าการที่คุณนะคะทำอะไรซ้ำๆแบบเดิมมาเป็นเวลานานนะคะ มันจะทำให้คุณหยุดนิ่งอยู่กับที่ คุณรู้หรือเปล่าคะ และคุณคะ คุณปล่อยให้ตัวเองอะค่ะ ย่ำอยู่กับที่ และอยู่กับกิจกรรมซ้ำๆ งานซ้ำๆ หรือสิ่งเดิมที่ซ้ำๆ มาเป็นเวลานานแค่ไหนแล้ว คุณอาจจะบอกว่าก็สิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่คุณชำนาญแล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คุณอ่ะก็ไม่ต้องเลิกทำสิ่งนั้น คุณสามารถทำสิ่งที่คุณชำนาญต่อไปได้ค่ะ แต่ คุณอย่าลืมนะคะ หากคุณอยู่กับสิ่งเดิมซ้ำๆ คุณก็จะไม่ได้มีทักษะอะไรเพิ่มขึ้นเลย คุณจะไม่ได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆเลยนะคะ ดังนั้นเคล็ดลับในวันนี้ที่โค้ชนกขอเสนอแนะคุณก็คือ เรียนรู้เรื่องใหม่ๆที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน อย่างน้อยเดือนละหนึ่งเรื่องค่ะ จะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กขนาดไหนก็ได้ทั้งนั้น ให้คุณเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยรู้ อาจจะเป็นทักษะวิชาการหรืออาจจะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะ คุณรู้ไหมคะว่าในทางจิตใต้สำนึก การได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะค่ะ มันจะเป็นการกระตุ้นจิตใต้สำนึกนะคะ ให้รู้สึกตื่นเต้น มีอารมณ์ร่วมในทางบวก อ่า และเด็กห้าขวบหรือจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้น และเขาก็จะสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆได้มากขึ้นเรื่อยๆ มันเหมือนกับว่ายิ่งคุณเพิ่มศักยภาพในตัวคุณมากขึ้นเท่าไหร่ ศักยภาพในตัวคุณก็จะเพิ่มขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัดมากขึ้นเท่านั้น นะคะ นี่คือในทางจิตใต้สำนึกและมันก็เป็นจริงด้วยนะคะ จากการที่เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงของโค้ชนกเอง แล้วก็คนอื่นๆที่เป็นผู้สำเร็จนะคะ ในระดับโลกทั้งหลาย ในทางจิตวิทยานะคะ เมื่อคุณเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอะค่ะ คุณก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณเก่งขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ คุณก็จะยิ่งมองเห็นคุณค่าในตัวของคุณเอง คุณจะรู้สึกรักตัวเอง แล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นเรื่อยๆ ในเรื่องที่คุณชำนาญอยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องใหม่ๆ ที่คุณจะมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถถ่ายทอด ช่วยเหลือผู้คนเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนได้ต่อไป นะคะ เรื่องที่คุณจะไปเรียนรู้ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ๆอ่ะอาจจะเป็นทักษะทางด้านกีฬา คุณอาจจะไปหัดเล่นแบดมินตัน ไปหัดเล่นฟุตบอลนะคะ ไปหัดเล่นโรลเลอร์เบลดนะคะ ไปหัดเล่นสเก็ตนะคะ ไปหัดเต้นรำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะนะคะ แบบไหนก็ตามที่คุณชื่นชอบ ไปทำอะไรบ้างคะ ไปหัดใช้สื่อออนไลน์ดีไหมคะ ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตกันอยู่เลยนะคะ ไปหัดพูดหน้ากล้องดีไหมคะ ไปหัด Presentation นะคะ ไปหัดนำเสนอ ไปหัด ทำอะไรได้อีกมากมาย ไปหัดทำอาหาร ไปหัดทำขนมค่ะ ไปหัดทำ ไปเรียนรู้เรื่องใหม่ๆที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน อย่างน้อยเดือนละหนึ่งเรื่องค่ะ อ่า แค่เนี้ยชีวิตคุณก็จะตื่นเต้น แล้วก็มีความสุข แถมยังมีความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆได้อีกด้วย จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ความสำเร็จในเรื่องที่คุณไปเรียนรู้นะ สิ่งนี้มันจะกระตุ้นทั้งจิตใต้สำนึก กระตุ้นสมอง กระตุ้นกระตุ้นจิตรู้สำนึกของคุณ ให้คุณมีศักยภาพเพิ่มขึ้นไงล่ะคะ อืม ถ้าคุณไม่เชื่อ ก็ไปลองดูนะคะ ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ อย่างน้อยเดือนละหนึ่งเรื่อง แล้วยังไงมา feedback โค้ชนก มาบอกกันให้รู้บ้างนะ ว่าคุณรู้สึกยังไง และชีวิตคุณยอดเยี่ยมขึ้นขนาดไหน วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ